สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะพี่กันตรีจะ พามาทำแกงหอยขมนะคะ หอยขม นะสูตรบ้านๆนะคะ นี่เป็นหอยขมที่เรา เอาตูดเขาเรียกว่านี่มันออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหอยขม นะคะ สำหรับน้ำพริกเราก็จะใช้น้ำพริกแกงนะคะ เพื่อนๆนะน้ำพริกแกงธรรมดาแล้วนี่แหละ แล้วอันนี้เป็นข้าวคั่ว นะคะ เป็นข้าวคั่ว และอันนี้เป็นใบชะพลูนะคะ ใบชะพลู แล้วอันนี้เป็น ผักชะอมนะคะ สูตรบ้านๆนะคะ วันนี้ไม่ต้อง เราไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลยนะคะ เป็นแกงแบบบ้านๆเรา นะคะ ไม่ใส่กะทินะคะ เพื่อนๆเนาะ แต่ก็จะใส่ปลาร้าหน่อย เนาะ วันนี้เราจะมาแกงหอยขมใบชะพลูนะคะ สูตรไม่ใส่กะทินะคะ ไม่ใส่กะทิไม่ใส่น้ำมันนะเพื่อนๆ นะ ค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำพริกแกงเรานี่แหละใส่ลงไปเนาะ ใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง นะคะ อันนี้เราใส่น้ำพริกแกงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงไปแล้วนะคะ น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดจัดๆเลยตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะใส่หอยลงไปนะคะอันนี้เป็นหอยขมนะคะ ใส่หอยขมลงไปนะคะ ต้ม นะคะ ตั้งไว้น่าจะประมาณสัก30 นาทีนะคะ เพื่อนๆเนาะ ตั้งไว้ประมาณ30 นาที นะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณสัก30 นาทีนะคะเนาะ30 นาที ค่ะตอนนี้นะคะ แกงก็เดือดเต็มที่นะคะ เพื่อนๆนะ ทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาทีนะคะ30 นาทีแล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ แกงหอยขมสูตรบ้านๆนะคะ ไม่ใส่กะทิ ไม่ใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ ตั้งไว้ประมาณ 30 นาทีเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราจะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะเพื่อนๆ แกงหอยต้องใส่ข้าวคั่วนะคะใส่ข้าวคั่วไป1 ทัพพีแล้วนะคะ รอนิดนึงนะคะ ใส่ข้าวคั่วไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้นะคะใส่ข้าวคั่วไปแล้วนะคะใส่ข้าวคั่วไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักชะอมลงไป ผักชะอมแล้วก็ใบชะพลูนะคะเพื่อนๆวันนี้แกงหอยขม สูตรบ้านๆนะคะไม่ใส่ น้ำมันไม่ใส่กะทินะคะตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ แกงหอยขมของเราหอมๆนะคะหอมใบชะพลูมากเลยเพื่อนๆนะคะ แกงหอยขม เรียบร้อยนะคะหอมมากเลย หอมมากน่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้แกงหอยสูตรบ้านๆแล้วนะคะ แกงหอยขม ใส่ใบชะพลูนะคะเพื่อนๆ น่าทานนะคะไม่ใส่กะทิไม่ใส่น้ำมันนะคะ ตอนนี้เราก็แกงเรียบร้อยแล้วหอมมากๆเลยนะคะ หอมใบชะพลู นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมากินแกงหอยขมกันนะคะ